สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เบลค่ะ
พี่ตุ๊กติ๊กค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการชาวเด็กสายตาดี
ชาวเด็กสายตาดี
ตุ๊กติ๊กทำไมถึงใส่แว่นตา
ก็เขาอ่ะนั่งจ้องจอแล้วก็เพ่งหน้าจอ ไม่ค่อยได้พักสายตาแล้วก็ไม่ได้ดูแลสายตาด้วยเลยทำให้เขาอ่ะสายตาสั้น
สายตาสั้นเหรอ สายตาสั้นเป็นยังไงอะ
มองเห็นไม่ชัดเหมือนเดิมอ่ะ
ใส่แว่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะทำกิจกรรมได้ตามปกติหรือเปล่า รู้สึกเกะกะไหม แล้วใส่แว่นอะทำให้มองเห็นชัดเจนขึ้นหรอ ภาพที่คนสายตาสั้นเห็นอะแตกต่างจากภาพที่คนสายตาปกติเห็นหรือเปล่า
ใส่แว่นเราก็เห็นภาพชัดขึ้นนะ แต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะ ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เหมือนแบบพื้นอ่ะลอยขึ้นมา แต่พอใส่นานๆไปแล้วก็ชิน เวลาทำกิจกรรมก็เกะกะ เพราะว่ากลัวแว่นตก เบลอยากรู้ไหมว่าภาพที่คนปกติเห็นกับคนสายตาสั้นเห็นเป็นยังไง เขามีตัวอย่างมาให้ดูนะ
สถานการณ์เมื่อสักครู่นะคะ เป็นแค่เพียงหนึ่งในปัญหาทางสุขภาพทางสายตานะคะ
ว่าแต่น้องๆ ช่วงนี้เรียนออนไลน์กันใช่ไหมล่ะคะ แล้วน้องๆ ได้จ้องหรือว่าเพ่งหน้าจอนานๆหรือเปล่าคะ
หากการจ้องหรือว่าเพ่งสายตาเป็นระยะเวลานานๆนะคะ จะส่งผลต่อสุขภาพทางสายตาของน้องๆได้นะคะ เช่นทำให้น้องๆเนี่ยเกิดอาการตาล้า ตาแห้ง ทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดเจนเหมือนเดิม หรือว่าจะทำให้น้องๆเนี่ยสายตาสั้นเหมือนสถานการณ์ที่เราได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผลกระทบอื่นๆอีกนะคะ น้องๆ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นอะไรและเป็นยังไงบ้าง งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
น้องๆ คะ น้องๆ รู้หรือเปล่าคะว่าหน้าที่ของตาเนี่ยคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ตาของเรานะคะ เป็นอวัยวะที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ เราใช้ตาในการอ่านหนังสือ ดูโทรทัศน์ หรือว่าดูสิ่งต่างๆ รอบตัวของเรานั่นเองค่ะ ผลกระทบต่อสุขภาพทางสายตาจากการเรียนออนไลน์นะคะ ในการเรียนออนไลน์ทำให้น้องๆ เนี่ยต้องใช้สายตาในการจ้องหรือเพ่งสายตาในการมองจอเป็นระยะเวลานาน ซึ่งจะส่งผลให้ตาของน้องๆ เนี่ยเกิดอาการล้า ตามัว และตาแห้งได้ค่ะ รวมถึงมีอาการเวียนหัว ปวดหัว เนื่องจากการปรับการมองเห็นของสายตา ซึ่งปัญหาที่พบเหล่านี้นะคะ เราจะสามารถแก้ไขดูแลรักษาและถนอมสายตาได้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่ดูแลรักษาและถนอมสายตานะคะ จะทำให้เกิดผลกระทบในระยะยาวค่ะ ซึ่ง ผลกระทบระยะยาวนี้นะคะ ก็คือทำให้น้องๆนะคะ สายตาสั้น น้องๆนะคะ จะมีค่าสายตาที่ไม่ปกติเท่าเดิม และมองเห็นได้ไม่ชัดเจนเท่าเดิมค่ะทำให้ต้องสวมใส่แว่นสายตานะคะ และในการสวมใส่แว่นสายตาเนี่ยอาจจะทำให้น้องๆเนี่ยไม่สะดวกในการดำเนินชีวิตก็ได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ น้องๆได้รู้ถึงผลกระทบทางสายตานะคะ จากการเรียนออนไลน์ และผลเสียของการไม่ดูแลรักษาและถนอมสายตากันไปแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูวิธีการรักษาและการถนอมสายตากันนะคะ
ตุ๊กติ๊กทำไมขยี้ตาแบบนั้นน่ะ
เขารู้สึกว่าตามัว มองก็ไม่ค่อยเห็น อยากมีสายตาที่ดีกว่านี้จัง แต่ไม่รู้จะทำยังไง
งั้นตุ๊กติ๊กก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็กินอาหารที่บำรุงสายตาด้วย เช่น ผักใบเขียว ไข่ แครอท แล้วก็ทูน่า
ว้าว แบบนี้เขาก็จะมีสายตาที่ดีแล้วสิ
ใช่แล้วล่ะ อ่ะ เอาไปกินด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่น้องๆจะรับประทานอาหารที่บำรุงสายตานะคะ แต่ต้องมีพฤติกรรมการดูแลสายตาที่ดีควบคู่กันไปด้วยค่ะ
เบลออกไปซื้ออะไรกันไหม
ไม่ไปอ่ะ วันนี้เขาต้องทำแบบฝึกหัดออนไลน์ที่ครูสั่งไว้
อืม โอเค
One hour later.
อ้าว เบลยังนั่งทำงานอยู่อีกเหรอ
ใช่ งานยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้เริ่มตาล้าแล้วด้วย
รู้ไหมว่าเราต้องพักตาจากหน้าจอทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะ โดยการมองไปไกลๆประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาที แล้วก็สลับมามองใกล้ ทำสลับไปสลับมาหลายๆครั้ง เพื่อเป็นการพักผ่อนสายตานะ แล้วก็ จะได้ไม่เกิดอาการตาล้า
ขอบคุณมากๆเลยนะตุ๊กติ๊ก เดี๋ยวเขาจะพักสายตาตามที่ตุ๊กติ๊กบอกนะ ตุ๊กติ๊ก ไม่ได้นะ จะอ่านหนังสือใกล้ๆแบบนั้นไม่ได้นะ จะทำให้ตุ๊กติ๊กอะสายตาสั้นนะ ตุ๊กติ๊กต้องปรับพฤติกรรมในการอ่านหนังสือ ตาของเราอะต้องห่างจากหนังสือหนึ่งไม้บรรทัดนะ แล้วก็นอกจากนี้ยังต้องให้มีแสงสว่างเพียงพอด้วย
โอเค งั้นเรามาอ่านหนังสือกันใหม่นะ
โอเค
เบล นั่งใกล้จออย่างนั้นไม่ได้สิ ก็สว่างเกินไปนะ ควรจะปรับให้พอดี แล้วก็ควรปรับแสงไฟที่ห้องให้เพียงพอด้วย และยังมีหลักการใช้จอและการจัดสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะ การปรับพฤติกรรมการใช้จอ และจัดสถานที่ให้เหมาะสม ในการใช้จอ ควรปรับแสงสว่างของจอให้พอควร ไม่สว่างหรือมืดจนเกินไป จัดวางตำแหน่งของหน้าจอให้เหมาะสม ระยะห่างระหว่างจอภาพกับตัวเราประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร จัดระดับจุดศูนย์กลางของภาพให้อยู่ในระดับสายตา ด้านหลังจอไม่ควรมีแสงสว่างมาก เพราะจะทำให้รบกวนการมองจอ และผู้ปกครองควรให้การดูแลบุตรหลานในเรื่องของการใช้จอ โดยมีการกำหนดระยะเวลาการใช้จอ สังเกตพฤติกรรมการใช้จอของบุตรหลาน สำหรับการใช้โปรเจคเตอร์ ควรนั่งห่างจอไม่น้อยกว่า สอง เมตร และควรมีแสงสว่างที่เพียงพอ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวเขาขอปรับแสงหน้าจอแล้วก็จัดห้องก่อนนะ
เบลเขาจะทำยังไงดีอ่ะ เมื่อคืนเขาก็พิมพ์งานทั้งคืน ตาก็เริ่มล้าไปหมดแล้ว สายตาก็มองไม่ค่อยชัดไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ
อืมงั้นตุ๊กติ๊กตามเขามานี่สินะตุ๊กติ๊กต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะ จะได้เป็นการพักสายตาจากการทำงานหนักทำจะได้ทำให้สายตาของตุ๊กติ๊กอะสดใส แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นด้วย
ขอบคุณนะ
นอนละเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ได้รู้วิธีการดูแลรักษาและถนอมสายตากันแล้วนะคะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ พี่สองคนยังมีวิธีการบริหารกล้ามเนื้อตามาฝากด้วยนะคะ
จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อตานะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อตามีความแข็งแรง และก็ช่วยลดอาการตาล้าได้ค่ะ ซึ่งการบริหารกล้ามเนื้อตานะคะ จะมีด้วยกันสองวิธีค่ะ
วิธีที่หนึ่งนะคะทำได้โดยมองขึ้นไปด้านบนค่ะ จากนั้นมองลงมาข้างล่างค่ะ ต่อไปนะคะ มองไปทางด้านขวาค่ะ สุดท้ายนะคะ มองไปทางด้านซ้ายค่ะ เรามาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ มองขึ้นไปด้านบน มองลงข้างล่าง มองไปทางขวา มองไปทางซ้าย
ค่ะวิธีที่สองนะคะ จะทำได้โดยให้น้องๆนะคะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ จะใช้เป็นปากกาหรือว่าดินสอแทนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนมือออกไปค่ะ จนสุดแขน แล้วก็ให้น้องนะคะ ใช้สายตามองที่ปลายนิ้วค่ะ แล้วค่อยๆเลื่อนมือกลับเข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะ ตาน้องๆกำลังเหล่ใช่ไหมคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ให้น้องๆค่อยๆเลื่อนมือออกไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำซ้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาค่ะ ก็ยื่นมือออกไป มองที่ปลายนิ้วนะคะ จากนั้นค่อยๆเลื่อนกลับมาค่ะ แล้วก็เลื่อนมือออกไปนะคะ ค่ะเราจะทำซ้ำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะคะ
รู้วิธีการบริหารกล้ามเนื้อตาทั้งสองวิธีแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมเอาไปลองทำตามกันดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่ได้กันไปในวันนี้น้องๆอย่าลืมนะคะว่าสุขภาพทางสายตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่ได้รับการรักษาดูแล แล้วก็ถนอมสายตานะคะ จะทำให้เกิดปัญหาทางสุขภาพทางสายตาได้ค่ะ ซึ่งจะทำให้น้องๆนะคะ มีสายตาที่ไม่ปกติมองเห็นไม่ชัดเจน จะต้องสวมใส่แว่นได้เลยนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าน้องๆนะคะไม่อยากมีปัญหาสุขภาพทางสายตานะคะ หรือว่าไม่อยากสวมแว่นตานะคะ น้องๆควรจะดูแลรักษาแล้วก็ถนอมสายตา แล้วก็อย่าลืมบริหารกล้ามเนื้อตาด้วยนะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะ มีสายตาที่สดใสแข็งแรงนะคะ แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ
ก่อนจะลากันไปนะคะ เรามาทบทวนการบริหารกล้ามเนื้อตากันอีกสักครั้งนะคะ เรามาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ
วิธีที่หนึ่งนะคะ มองขึ้นไปด้านบนค่ะ มองลงล่าง มองทางขวา มองทางซ้าย
ค่ะวิธีที่สองนะคะ ให้น้องๆเอานิ้วขึ้นมาค่ะ แล้วก็ยืดแขนออกไปให้สุดนะคะ มองที่ปลายนิ้วค่ะ แล้วค่อยๆเลื่อนนิ้วขึ้นเข้ามา ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พี่ๆยังมีคำถามนะคะ เพื่อทดสอบความรู้ที่น้องๆได้รับกันไปในวันนี้ด้วยนะคะ
โดยให้น้องๆนะคะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าไปทำได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่สองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการ
ชาวเด็กสายตาดี
ชาวเด็กสายตาดี
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย